สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสราสินี จารุสาร รหัสนักศึกษา ศูนย์สี่ศูนย์ วันนี้จะมาพูดถึงกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก การหมิ่นประมาท ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
มาตรา สามสองหก คืออะไร ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ หมิ่นประมาทคือการที่บุคคลที่หนึ่งพูดถึงบุคคลที่สองให้บุคคลที่สามฟัง โดยเนื้อหาที่ทำให้บุคคลที่สองเกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง และไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม ก็ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทค่ะ ความผิดฐานหมิ่นประมาทจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีสามองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ผู้กระทำผิด สอง ข้อมูลที่ทำให้เกิดความเสียหาย สาม บุคคลที่สามที่รับข้อมูลดังกล่าวมา ชาวเน็ตก็สามารถนับเป็นบุคคลที่สามได้ค่ะ
การกระทำที่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทนั้นจะเกี่ยวข้องกับมาตรากฎหมายหลายมาตราเลย ตั้งแต่มาตรา สามสองหก ถึงมาตรา สามสามสาม เป็นต้น มุ่งไปที่ความผิดที่มักจะเกิดบ่อยๆในปัจจุบันก็คงไม่พ้นเรื่องการด่าทอ การประจาน การแสดงความเห็นบนโซเชียล ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ เพราะว่าเราใช้โซเชียลกันแทบทุกคน และบ่อยครั้งการแสดงความเห็นบนโซเชียลนั้น เกินเลยจนเกิดเป็นการหมิ่นประมาทผู้อื่น ต่อไปจะเป็นการยกตัวอย่างเหตุการณ์เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น น้องฟ้า โพสต์เฟซบุ๊กเนื้อหาว่าก่อนจะแต่งงาน สิรินธรเคยมีสามีมาแล้วหลายคน จากโพสต์นี้เราจะเห็นได้ว่ามีครบทั้งสามองค์ประกอบเลย คือ หนึ่ง น้องฟ้า คือบุคคลที่หนึ่งเป็นผู้ถูกกระทำ สอง ก่อนจะแต่งงานสิรินธรเคยมีสามีมาแล้วหลายคน คือข้อมูลที่ทำให้เกิดความเสียหาย สาม ชาวเน็ต คือบุคคลที่สามที่รับสารจากน้องฟ้า ถึงแม้จะมีหลักฐานว่าสิรินธรเคยมีสามีมาแล้วหลายคนจริงๆ แต่ในทางกฎหมายจะถือว่าเรื่องที่น้องฟ้าโพสต์ลงเฟซบุ๊กนั้นทำให้สิรินธรเกิดความเสียหาย ทางกฎหมายจะถือว่าน้องฟ้ามีความผิดฐานหมิ่นประมาท การฟ้องหมิ่นประมาทสามารถทำได้สามแบบคือ แบบที่หนึ่ง ไปแจ้งความด้วยตนเอง การดำเนินการแบบนี้จะไม่มีค่าใช้จ่าย ตำรวจจะเรียกคู่กรณีมาเจรจาไกล่เกลี่ยรวมถึงเรียกชดเชยค่าเสียหาย ถ้าตกลงกันได้ก็จะจบกันได้เร็ว แบบที่สอง จ้างทนายฟ้องทั้งทางแพ่งและอาญา ข้อดีการจ้างทนาย คือจะได้รับคำปรึกษาและก็มีขั้นตอนที่มี ประสิทธิภาพและก็จะมีโอกาสชนะได้สูง แบบสุดท้ายแบบที่สาม แจ้งความกับตำรวจและจ้างทนายไปด้วย เอาผิดทั้งทางอาญาและเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งไปพร้อมกัน ซึ่งทนายจะช่วยจัดการเอกสาร รวมถึงคอยติดตามคดีจากตำรวจให้ แต่ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น คดีหมิ่นประมาทหลายคดีต้องใช้เวลายาวนานหลายปีกว่าคดีจะตัดสินจบ กว่าผู้ถูกกระทำจะได้กอบกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาได้ นั่นแปลว่าความเสียหายที่เราสร้างไว้กับอีกบุคคล มันจะส่งผลเสียกับเขาไปอีกยาวนาน และราคาที่เราต้องจ่ายในฐานะผู้กระทำผิดก็รุนแรงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นคิดทบทวนให้ดีก่อนจะพูดหรือจะโพสต์ทุกครั้งนะคะ เพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้ และเพื่อให้สังคมน่าอยู่สืบต่อไป วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ